จองงอง จองงอง เจ้าข้าเอ้ย มาแล้ว กาแฟสมุนไพร 9 ดี มาฮอดพี่ฮอดน้องบ้านเฮาแล้วเด้อ จองงอง จองงอง เจ้าข้าเอ้ย กาแฟสมุนไพร 9 ดี เกิดมาจากความตั้งใจดีของนายห้าง อยากให้พี่น้องได้กินแต่ของดี ในราคาที่บ่แพง กาแฟสมุนไพร 9 ดี ตราบัวทองคอฟฟี่ ห่อสีแดง หนึ่งห่อบรรจุ 20 ซอง อยู่ในส่วนผสม มีกาแฟพันธุ์โรบัสต้า มีครีมเทียมสกัดจากถั่วเหลือง มีความหวานจากสารซูคราโลส มีสารอาหารเดกโตรส แอลคาร์นิทีน แอลทาเทรต แอลกลูตามีน และโครเมียมพิโคลิเนต และก็มีส่วนผสมของสมุนไพร สารสกัดจากถั่งเช่า จากเห็ดหลินจือ จากถั่วขาว และก็จากบักขามป้อม นั่น ส่วนผสมหลายๆ จังซี่ นำมาขายให้พี่น้องได้กินในราคาบ่แพง แค่ห่อละ 135 บาท ห่อละ 135 บาทเท่านั้น อยากกิน อยากเป็นตัวแทนจำหน่าย ฟ้าวๆ ติดต่อได้ที่ ดีเจเฉาก๊วย ศูนย์สมุนไพรบ้านสีม่วง 091 864 0909 ย้ำ 091 864 0909 แจ้งความเข้าใจ กาแฟสมุนไพร 9 ดีบ่แม่นยา บ่มีผลในการป้องกันและรักษาโรค เป็นแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ใช้เป็นของดื่มกิน ค้ำจุนชีวิตเท่านั้น นั่น นั่น